เข้ามาใหม่สวยงามมากๆครับ มีเบอร์ 2,500 และเบอร์ 3,000 สำหรับงานสายหวานตกหมึกตีเหยื่อปลอมหรือตกสปิวปลาเก็ดนะครับผม เป็นรอกบอกได้เลยว่าออกแบบมาสวยมากๆ เล่นสีเอฟเฟกต์มาในราคาคุ้มค่าประหยัดนะครับ กับฟังก์ชันที่ได้มานะครับผม ก็เป็นแขนโลหะ สปูลโลหะนะครับ ระบบเสียงเขาควายแบบนี้ ที่ฝาเบรกก็มีซีลยางกันน้ำเค็มมาด้วยนะครับผม แล้วก็ที่แกนนี่ก็ให้มาอีกนะครับผมเนี่ยครับแผ่นซีลดำๆไว้รีดน้ำนะครับผม นี่แล้วก็เป็นเบอร์ 2005เนี่ยครับหยิบมาให้ดูนะครับ สวยมากๆครับ เบอร์ 2005 ลื่นนี่เหลือๆเลยนะครับ ลูกปืนระบุไว้ที่4บวก1นะครับ ลื่นเหลือๆเลยนี่ครับ สลับขายแขนหมุนซ้ายขวาได้นะครับ นี่ครับ เนียนๆเลยนะครับ เสียงลั่นแน่นอนอยู่แล้วครับ เป็นระบบเขาควายเนาะนี่ครับ เสียงลั่นๆ spool เป็น spool ตื้นนะครับ แล้วมี chamfer ตีไกลๆได้เลยนะครับผมนี่ใส่สาย PE เส้นเล็กๆ ได้เลย ใครจะซื้อพร้อมสาย PE 0.8 ก็ได้นะครับ หรือซื้อแต่รอกอย่างเดียวก็ได้ เทียบกันให้ดูครับเบอร์ 2005 ด้านซ้าย เบอร์ 3,000 ด้านขวานะครับ นี่เบอร์ 3,000 นะครับผม สวยมากๆครับ สีสันแล้วก็งานเขาละเอียดมากนะครับ กับรุ่น Red Spider d e k i o ตัวนี้นะครับ เรียกว่าสดใหม่เพิ่งเข้ามาหมาดๆเลยนะครับ เบอร์ 2005 กับเบอร์ 3,000 ก็เลือกเอาครับ เบอร์ 3,000 ก็จะจุสายได้เยอะกว่านะครับ ขนาดก็จะโตกว่านิดเดียวนะครับ ระบบเสียงความลื่นนุ่มๆ เนียนๆ อยู่แล้วครับ อันนี้บอกราคาเลยนะครับ ตัวละ 650 บาทนะครับผม 650 บาทเท่านั้นมาโปรโมชั่นนะครับผม นี่ครับตรงเนี้ยครับเขาจะทำแบบไม่มีสวิตช์กันตีกลับมาเลยครับ คือเขาจะทำให้แบบมันกันตีกลับ auto มาเลย คือไม่มีสวิตช์เลยครับเนี่ยครับ จะเบรกจึ๊กเบรกจึ๊ก เพราะฉะนั้นเวลาสร้าง action เหยื่ออะไรเนี่ย เนียนๆแน่นอนนะครับ จะไม่มีสวิตช์ตรงนี้นะครับ เขาออกแบบมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อใครได้ไปแล้วงง ขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนทุกรุ่นทุกเบอร์ของรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็สาย PE ใครจะซื้อด้วยก็จัดให้อย่างดีครับ เป็นถัก 8 นะครับผม หรือจะเอาแค่ตัวรอกอย่างเดียวก็ได้ ส่วนน้ำหนักรอกอาจจะสงสัยกันก็ชั่งให้ดูจะๆนะครับ ว่าตัวนี้มันไม่ได้หนักเวอร์เลยนะครับ ขนาดค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับผม มาดูที่เบอร์ 2005 กันก่อนนะครับผม หมุนลื่นสเปคอะไรดีทุกอย่างแล้วแล้วน้ำหนักมันเท่าไหร่ประมาณ 226 กรัมนะครับผม ส่วนเบอร์ 3,000 นะครับ ก็จะหนักอยู่ที่ อันนี้เบอร์ 3,000 นะครับ หนักอยู่ที่231 กรัมนะครับ ซึ่งเบากว่ารอกทั่วๆไปก่อนหน้านี้ถึงประมาณ 30-40 กรัมเลยทีเดียวนะครับผม ก็เบอร์ 2005 หรือเบอร์ 3,000 กดที่ตะกร้าได้เลยครับ พร้อมเสิร์ฟไม่เหมือนใครแน่นอนครับ ราคาประหยัด 650 บาท สวัสดีครับ